i feel like i've always had a really great incline with my show i'm really comfortable in theatres which is one of the reasons i'm so bloody excited about doing the coliseum and i nailed my arenas i don't care what no one says Like, i've always done theatres like, and i went on every night loving doing my show and then i did stadiums and i did it in the round which even my team were like worried about I thought for a solo artist อ้าวแล้วที่น่ e รักอะทีนี้มาดู subtitle กับคำแปลค่ะ I feel like I've always had a really great incline with my show คำว่า incline แปลว่าทางลาดเอียงค่ะแต่ในบริบทนี้เมื่อเติม great เข้าไปน้ำหน้า incline ก็จะแปลได้ว่าแนวโน้มที่ดีขึ้นค่ะ I'm really comfortable in theaters which is one of the reasons I'm so bloody excited about doing the Coliseum สังเกตไหมคะว่าเขาจะไม่ออกเสียง th แต่จะออกเป็นเสียง f แทนแล้วก็เขาจะไม่ออกเสียง t แต่จะออกเป็นเสียงเออหรือชวาซาวแทนค่ะเช่น เฟอเอฟเฟอเอเฟอเอเฟอคำว่าปลาตี้ไม่ได้แปลว่าเลื่อนนะคะแต่เป็นคำแสดงที่ออกหยาบคานนิดแปลว่าแม่งหรือโคตรประมาณนี้ค่ะส่วน Doing Colosseum ในบริบทนี้ไม่ได้แปลว่าสร้างโคล o s เซียมนะคะแต่เขาหมายถึงเล่นคอนเสิร์ตที่โคลล s เซียมค่ะ a n d never nailed my arenas I don't care what no one says like t h s, <laughs> <S i h a t I've always done คำว่าเนลไม่ได้แปลว่าตกตะปูค่ะแต่เป็นคำแสดงที่เอาไว้ใช้ตอนที่ทำอะไรที่สุดยอดได้สำเร็จค่ะ ส่วน Who No One Says เอาจริงๆไม่ค่อยมีใครใช้นะคะเพราะส่วนใหญ่จะใช้ Who and One Says มากกว่าค่ะ And went on every night loving doing I show every my คำว่า Go On w e n John แปลว,ว่าดำเนินต่อไปนะคะ and then I did stadiums and I did it in the round which even my team were like worried about In The Round จะเป็นเวทีแบบในรูปนี้เลยนะคะจะมีคนดูล้อมรอบแบบ360องศาเลยค่ะ o าเฟหรือเ่าเอ๊ o ซาฟุเี่ The Whole i n t Round คำว่า Work ในประโยคนี้จะเหมือนกับ entertain ค่ะก็คือเขาสามารถทำให้คนดู Enjoy ไปกับคอนเสิร์ตของเขาได้นั่นเองค่ะในใครคิดว่ามีสำเนียงอื่นที่ฟังยากกว่าคอบนี้อีกคอมเมนต์บอกให้เรยหนะะ่อยค่ะ